โอมประอนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมประลุงตู่เอ้ยลุงตู่เอ้ยมาดิมึงมามังมาแล้ว สวัสดีทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีชาว Free Fire ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วกับพี่เจสนะครับ เจ้าของช่อง JRW013 นะครับ แล้วก็เจ้าของช่อง Yammee FF นะครับ ใครที่อยากดูสตรีมสดก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Yammee FF ด้วยนะครับ และใครที่อยากดูการรีวิวคลิปหรือว่าแนะนำของใหม่ที่กำลังเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามช่อง JRW013 ไว้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งสองช่องนะครับ วันนี้พี่เจสก็จะมารีวิวกิจกรรมปืน SPAS นั่นเองเนาะ skin ปืน SPAS โมโคนะครับผม กิจกรรมนี้ครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมตู้สามารถใช้บัตร skin ปืนนะครับ แต่ละเซิร์ฟนะครับคือกิจกรรมจะลงไม่เหมือนกันเนาะบางทีมันอาจจะมาแบบรูปแบบกิจกรรม แบบว่าสุ่มเป็นกล่องสะสมโทเค็นไปแลกหรือว่ากิจกรรมแบบเหมือนไออันเก่าเนาะแบบที่มันให้สุ่ม600เพชรแล้วก็มีโทเค็นไปไว้แลกการันตีอะไรประมาณนี้เนาะแต่เซิร์ฟพี่เจสก็เป็นประมาณนี้แหละ คือมันอยู่ในตู้ Lucky Royale ปืนเลย โอเคครับ ในตู้นี้มีอะไรบ้างก็ค่อนข้างที่จะมีแต่ของเกลือๆนะครับ โอกาสได้นี้ก็ 50-50 เนาะถามว่ามันสวยไหมก็มีความสวยอยู่ status บวกอะไรหรอ status บวก damage 2แม่ magazine อีก1ลดความแม่นยำลดความแม่นยำก็เนี่ยมันบวก damage 2คือถือว่ายิงนัดหนึ่งก็แรงนะครับ แล้วก็บอก magazine เข้ามาอีก โอ้โห SPAS มันสามารถใส่ magazine ได้อยู่แล้วใช่ไหมคือถือว่าแบบกระสุนหลายนัดอะคือแบบใครที่แบบชำนาญ SPAS เนาะคือกระบอกนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะกับน้องเลยนะครับ โอเคครับเราก็มาอยู่ในช่วงสุ่มกันดีกว่าเนาะวันนี้พี่เจสก็จะสุ่มนะ คือพี่เจสมีทั้งหมด 125 ใบครับ มาดูกันว่าพี่เจสจะเกลือ หรือจะสุ่มทีเดียวแบบ10 ครั้งได้เลยหรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้เนาะแต่คงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก โอเคแล้วพร้อมแล้วครับผมพี่เจสจะสุ่มแล้วนะแต่ต้องขอคาถาจากลุงตู่ก่อน ลุงตู่จ๋าโอมประอนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมประลุงตู่เอ้ยลุงตู่เอ้ยลุงตู่ลุงตู่จงออกมึงออกไปมึงออกมึงออกไป สาธุสาธุเพียง โอ้โห จบ 24 ชั่วโมง ลุงตู่ไม่ช่วยหอกอะไรแหละลุงตู่ส้นตีน จังหวะนี้ตู่สองมาแล้วอันนี้คือตู่สองนะ ตู่สองจะมาหรือเปล่า ดูเหมือนว่าตู่สองก็จะเกลือตามตู่หนึ่งไป โอ้ได้จะบอกกระบอกนี้ถาวรเอามาเพื่อ มาดูกันครับตู่สามจะได้หรือเปล่าอ๋อ ของถาวรก็มีแล้วอ๋อมันก็เลยให้นี่ อ๋อ กระบอกนี้ใช่ไหมที่ได้ถาวร โอเคตู่สามต้องมาแล้วล่ะตู่สาม จังหวะนี้ เฮ้ยดูท่าทางน่าจะหมดเป็นร้อยแล้วมั้งเนี่ย เอาดีไหมเนี่ย ยกเลิกทันไหมอะ กิจกรรมโคตรเกลือเลย ของแทบจะไม่ค่อยมีอะไร โอ้ยตัวเอ้ยตัวเอ้ย ไอตู่ มึงมาเดี๋ยวนี้เลยมึงมา ดิมึงมามังมาแล้ว ปัง30 ใบครับผมน้องๆไม่อยากจะพูดเยอะคือแบบ คือต้องไปด่าตู่มันเยอะๆคือตู่มันชอบให้พรนะคือโอ้โห อยู่แล้วอะไม่อยากจะพูดเยอะอะแบบ ขอกระถ่ายจากลุงตู่ทีไรแบบ หมดไม่เยอะบางทีก็หมดเยอะเนาะอยู่ที่ดวงนั่นแหละ โอ้ได้สักทีกระบอกนี้ว้าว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  โอ้โห เป็นไงเป็นไงเป็นไงถาลุงตู่ได้ถาวรนะครับผม ถาวรอะอยู่แล้วอยู่แล้วอะอยู่แล้วอะ นี่กดรับคืนก่อน30 ใบใช่ไหม30 ใบ30 ใบใช่ป่ะวะ40สิ เอ้าตู้4เหรอคุณนึกว่าตู้3ซะอีกโหหมดตั้ง40 ใบเลยเหรอเนี่ย พระเจ้าจอร์จหมดเยอะจัง นี่นะนี่นะเจ้า skin ปืนเจ้า skin ปืนตอนแรกชื่อใช้นี้อยู่เนาะ damage 2 damage 2ลบระยะเหมือนกันแต่มันไม่ได้บอก magazine มา ถามว่า มีกระบอกไหนบ้าง มีกระบอกนี้จะกระบอกนี้ได้จากขั้นเนาะและกระบอกนี้ค่อนข้างที่จะดีอยู่พอสมควร คืออัตรายิง1 reload 1ก็ reload ก็ เฉยๆนี่อัตรายิง2อัตรายิง2อันนี้บอก magazine 2แต่ลดอัตรายิง แล้วก็แม่นยำ2และที่ได้มาล่าสุดก็คืออันนี้เนาะ damage 2 magazine 1ก็ถือว่าคิดว่าอันนี้น่าจะดีกว่าเยอะ คือมันบวก magazine แล้วก็บอก damage มาอีก2เนาะ คืออัตราในการยิงคือไม่ค่อยสำคัญกับ SPAS หรอกเพราะ SPAS ยังไงมันก็กดค้างไม่ได้ใช่ไหมคือถ้าน้องกดไวมันก็ออกไวใช่ปะคือมันไม่ค่อยเกี่ยวกับอัตรายิงสักเท่าไหร่เนาะคือเน้น damage ไว้ก่อนเนาะ คือถามว่า คือถ้าไม่มี skin นี้ หมายถึงว่าถ้าน้องมี skin นี้อยู่แล้ว แล้วน้องไม่มีบัตร skin ปืนหรือว่าน้องไม่มี diamond ไป สุ่มกิจกรรม skin ปืนนี้ก็แนะนำว่ามี damage 2อยู่แล้วก็ควรใช้ damage 2ไว้ก่อนเนาะคือมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ แค่บอกไอ้นี่มาเองคือบอก magazine มาเจ้า skin ใหม่นี้บอกแค่ magazine มาเนาะ อันนี้สำหรับสายงบประหยัดนะครับสายงบประหยัดนะ โอ้โหสุดาโต้ ถามว่ามีเคียวนี่เคียวคืออันนี้เคียวค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเฟี้ยวจริงๆอ่ะดูนะ คือถือโอ้เป็นไงโอ้ อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวพี่ย้ายกล้องไปดีกว่าเนาะย้ายกล้องไป โอเคย้ายกล้องมาตรงนี้ก่อน คือไหนไหมโอ้โหเคียวโคตรเฟี้ยวอ่ะคือเคยรีวิวไปแล้วคือเคียวนี่แบบ สวยอ่ะสวยถามว่ามันอาจจะมาแบบกิจกรรมแบบไหนเหรอนี่นะคือเนี่ยกิจกรรมอาจจะมาในรูปแบบแบบนี้ก็ได้ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเจ้าชุดอันนี้ครับเป็นชุดจริงๆแล้วมันเป็นชุดของไออาร์โต้นะคือ GM Arto นั่นแหละดูชื่อนะดูชื่อครับ คือเนี่ยหลายๆคนคิดว่า เนี่ยแต่จริงๆความลับของมันคือเป็นชุดอาร์โต้นะครับคือถามว่า มันสวยไหมคือ มันจะเพิ่มซิกแพคมาทำไมความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่น่าจะมีซิกแพค ดูกล้ามเป็นมัดๆดูหน้าตาแบบ ก็คล้ายๆอาร์โต้นั่นแหละแต่ดูไอ้ทรงอื่นคือมันไม่ใช่อ่ะคือแบบ อะไรครับเนี่ยคือแบบ ทำมาทั้งทีให้มันทำแบบเนียนๆแบบพุงใหญ่ๆแบบ โอ้จบแล้วชีวิตโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ช่วงเบรกสุดท้ายแล้วใครที่มาดูตอนนี้นะครับก็มีโค้ด Garena แจกเช่นเคยนะครับผม คือนั่นแหละอยู่ที่น้องนะครับ ว่าจะหาเจอหรือไม่เจอเนาะ คือคลิปนี้ก็มีอยู่2โค้ด Garena เช่นกันครับส่วนคลิปเก่านะเป็นโค้ดอะไรวะจำไม่ได้แล้วอะโค้ด ใส่โค้ดอะไรวะ เดี๋ยวค่อยไปฟังผ่าน stream เอาดีกว่าเนาะใครที่ดูตอนนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามช่อง Yammee FF ด้วยนะครับเพราะช่องนั้น stream สดเกือบทุกวันเนาะวันไหนไม่ได้ stream คือไม่สบายหรือไม่ว่างหรือว่างานยุ่งนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับที่ไม่ได้ stream หรือว่าพัก stream ไปนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนมานะครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ นี่ไปหาปักทองอีกรอบหนึ่งมา เอาอีกรอบหนึ่ง มา เป็นไงสุดยอด